สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนคงแปลกใจว่าเอ๊ะ ด้าไม่เคยมีกุหลาบพันธุ์นี้นี่นาใช่ไหม <laughs> ใช่ค่ะ ด้าไม่เคยมีกุหลาบพันธุ์นี้ เพราะว่าที่นี่ไม่ใช่สวนด้านะคะ วันนี้มาเที่ยวสวนเพื่อนค่ะทุกคน เป็นรุ่นพี่ที่รู้จักกันเนี่ยแหละค่ะ ที่อยู่อำเภอใกล้ๆกันนะคะ ด้าก็ผ่านไปผ่านมาบ่อยๆนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้แวะมาเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะรีบนะคะ รีบก็คือไม่ได้แวะ วันนี้ก็เลยแวะมาหานะคะ ก็พี่เขาเพิ่งตัดดอกไปค่ะทุกคน มันก็เลยเบาบางหน่อยเนาะ แต่ได้เห็นโพสต์ใน ไอ จี นะคะ แบบดอกเยอะมากๆ ก็เลยว่าจะมาชม นี่ค่ะทุกคนก็ประมาณนี้ แต่ว่ามีตูมเยอะนะคะ เดี๋ยวประมาณอีกสักสองอาทิตย์น่าจะมา มาถ่ายใหม่นะ น่าจะบานกันจะพังเต็มเลย อันนี้ก็คือละแมนะคะ นี่ค่ะ ละแมค่ะ อันนี้ก็คืออะไรนะ จูลี่แอนดรูค่ะ จูลี่แอนดรูหอมนะคะ หอมแล้วก็เป็นกุหลาบเลื้อยนะ สีสวยค่ะ นี่ค่ะทุกคนก็ใบดอกเยอะนะคะเนี่ย ใบดอก ดอกตูมก็เยอะนะคะ ใบก็ถือว่าสวยนะคะเนาะ ไม่ค่อยมีเชื้อราค่ะ เชื้อราของได้เยอะกว่านี้นะคะเนี่ย นี่ค่ะ อันนี้สีเหลือง ชื่ออะไรอะ Mango Orange ชื่อ Mango Orange นะคะ นี่ค่ะ อันนี้อะไรนะ อันนี้ชื่อว่า Silver Plate Silver Plate ด้าเคยเห็นตอนเขาบานยังไม่เต็มที่เขาสวยมากเลยนะคะ แต่แต่อันนี้เขาบานเต็มที่แล้วเนาะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มีรอยเด็ดดอกไปเยอะเลยเนาะ พี่เขาเพิ่งเด็ดไปค่ะ แต่ใบถือว่าสวยกว่าของด้าเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ดูสิ แต่พี่เขาบอกว่าไม่ค่อยได้ฉีดไตรโคเดอร์มาอะไรเท่าไหร่ แต่ด้ามาหาตอนประมาณบ่ายสาม คือ สามสี่โมงคือเขารดน้ำต้นไม้แล้วค่ะทุกคน คือรดเร็ว ถือว่ารดเร็วนะคะ ของด้าบางทีก็สี่โมงอะไรอย่างงี้เนาะ สี่โมงกว่า มันก็อาจจะแห้งช้านะคะ ก็อาจจะทำให้ใบเป็นรา นี่ต้นนี้ใบสวยมากค่ะทุกคนเนี่ย แตกตามมาใหม่นะคะ แตกใบใหม่ อันนี้อะไรอ่ะ ป้ายเขียนว่าเรดบาคาร่า แต่ว่าใบไม่ค่อยเหมือนเลย นะ นี่ค่ะทุกคนเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูใหม่นะคะ รอบหน้ารอบนี้ น้องเริ่มแบบโทรมๆกันไปแล้วเนาะ นี่เป็นทีโรสภูมินะคะ ทุกคนค่ะ ทีโรสภูมิ ทีโรสเยอะค่ะเนี่ย เนาะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ คาปรีนะคะ อันนี้คาปรี ทุกคนค่ะ อันนี้สีดอกสวยมากนะคะ เนี่ย เป็นกุหลาบตัดดอกนะ น่าจะเป็นโคโค่รัสเซียนะคะ โคโค่โลโรรัสเซียค่ะ ต้นนี้นะ สีสวยค่ะ เป็นตัดดอก แต่นี่ค่ะทุกคน เห็นไหมคะเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ได้แปะปูนนะคะ ก็จะมีแมลงมุดเข้าไปแบบนี้นะคะ เราอาจจะต้องใช้น้ำยาทาเล็บนะคะ มาหยอดนะคะ แบบนี้นะ ค่ะ ไม่งั้นเขาก็จะเข้าไปเจาะลำต้นค่ะ ทุกคน อาจจะตายได้นะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็กำลังแตกยอดแตกตูมมานะคะ อันนี้ก็คือ Deep Purple นะคะ Deep Purple Mojo ค่ะ ดอกนี้โมโจนะ ถ้าเกิดว่ามีใครสงสัยว่าพี่เขาใช้ปุ๋ยอะไรนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ได้ถามให้แล้วนะ ก็คือตัวนี้ค่ะ เป็นปุ๋ยของ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพนะคะ ปุ๋ยขั้นเทพค่ะ แต่ด้าไม่เคยใช้นะคะ ยังไม่เคยใช้เนาะ ก็สองตัวนี้มันต้องใช้ผสมกันนะคะ ทุกคน ใช้ด้วยกันนะ เดี๋ยวด้าจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ เผื่อว่ามีใครสนใจนะ นี่ค่ะ พี่เขาบอกว่าได้ผลดีนะคะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ โอเคค่ะ พาดูต้นนี้นะคะ โอ้โห ดอกสะพรั่งมากค่ะ อันนี้ทีโรส พันธุ์อะไรคะเนี่ยคุณพี่ นี่ค่ะ อ่านว่าอะไรอ่ะ ภาษาอะไร ภาษาฝรั่งเศสเหรอ ใครอ่านออกคะทุกคนเนี่ย ชา ชาเลอร์เหรอคะ ไม่แน่ใจค่ะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ก็คือของโรซาออเรนทิส ต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะ
พันแปดถ้ารวมส่งสามร้อยก็สองพัน
อ๋อ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะทุกคน รวมส่งเป็น รวมส่งอีกสามร้อยนะคะ เป็น สองพันหนึ่ง แสดงว่าตอนที่ดอกมาใหม่ๆคงจะสะพรั่งมากเลยเนาะ เพราะว่า <laughs> เนี่ย
ดอกมันเยอะแล้วก็มาถึงนี่ก็โรยอย่างเงี้ยเลยโรยพี่ก็
อ๋อ เป็นเพราะขนส่งด้วยแหละมั้ง
ติดตู้ไป
หูดอกเยอะมากค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ นะ ใบก็สวยนะคะ ทรงพุ่มเขาก็สวยเนี่ยค่ะทุกคน เอ่อ แบรนด์แบบกุหลาบสายพันธุ์เนาะ ที่แบบแบรนด์มีชื่อเสียงเขาก็จะ ต้นไม้เขาก็จะมีมีคุณภาพนะคะ ทุกคน ด้าขอดูหน่อย ด้าก็ไม่เคยมีเลยนะ เนี่ยค่ะ ลักษณะการติดตาของเขานะคะ แล้วก็การตัดแต่งที่เขาทำมาให้ลูกค้าเนาะ เนี่ยค่ะ เราสามารถดูเป็นตัวอย่างได้เลยนะ เป็นตัวอย่างที่ดีเลยค่ะ ในการตัดแต่งนะคะ ร้อนนิดนึงค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ดอกเยอะมากๆนะคะ เนี่ยค่ะ นะ แต่ว่าเริ่มร่วงไปนะคะ อันนี้เนาะ อันนี้อะไรนะเนี่ยค่ะ ข้างหลังเป็นสีเหลือง เซียนเต้ายี่เหอ คุณพี่ <laughs> เซียนเต้ายี่เหอนี่คือกุหลาบอะไรคะ
ไม่รู้เลยนะเขาบอกว่าชื่อนี้เลย
หรอ ชื่อแปลก
ดอกนางแบบดอกใหญ่แล้วก็บานทวนด้วยนะ ขึ้นเร็วขึ้นง่าย
นี่ค่ะทรงพุ่มเล็กๆนะคะ ดอกแบบเยอะๆเลยเนาะ ตอนแรกด้านึกว่าไอ้นี่ค่ะทุกคน นึกว่าเหลืองเฉลิมพระเกียรตินะคะ แต่ว่าจริงๆเขาคือ Yellow Fair นะคะ ใบหนาดีค่ะ ใบสวยนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกเล็กๆแบบนี้นะ ใครชอบกุหลาบสีเหลืองนะคะ นี่ค่ะ ส่วนต้นนี้ก็คือ Blue Moonstone ค่ะ
ครั้งแรกด้าบอกเลยว่าลาผูกหล่อน
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ครั้งแรกที่หล่อนออก
กำลังมีตูมมาอีกนะคะ นี่ค่ะ เป็นกุหลาบเลื้อยใช่ไหมคะ Blue Moonstone
ใช่
เลื้อยค่ะทุกคน ของด้าก็มีต้นหนึ่งแต่ว่าแบบน่าจะไม่รอดนะคะ ตอนนี้คือเป็น dieback นะคะ
เขาชอบเป็นลาได้
ค่ะ เนี่ยค่ะทุกคน
ลาชอบกิน
อันนี้นะคะ กุหลาบที่คนก็นิยมกันได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะ แต่ด้าก็ยังไม่มีนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ เพราะว่าเขายังแพงอยู่เนาะ แล้วก็ค่อนข้างหายากนะคะ ก็คือ Notre Dame นะคะ อันนี้นะ แล้วก็มงมาดค่ะนี่ค่ะ
ไหนบอกว่าใส่น้ำมันจะออก
ต้นนี้ได้มาราคาเท่าไหร่คะ มงมาด
น่าจะร้อยร้อยยี่สิบบาทไหม
ร้อยยี่สิบบาทค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ แต่ว่าต้องแย่งชิงนะคะ <laughs> ถึงจะได้ ต้องแย่งชิงแบบ F ให้ทันนะคะ ทุกคนเนาะ ได้ก็ไม่เคยทันแล้ว ได้ก็เลยเลิก F ไปแล้วค่ะ ช่วงนี้เลิก F กุหลาบได้ประมาณสองเดือนละ
คือรอบนั้นได้สายพันธุ์มาน่ะ สายพันธุ์น่ะลาเมอร์อะไรอย่างเงี้ยได้พวกเนี้ยสายพันธุ์ของเอโรสเลิฟอ่ะ
เนี่ยค่ะ ค่ะ แล้ว แล้วใบพวกนี้คือมาแตกกับเราใช่ไหม
ใช่ใช่ต้นมาเล็กๆเอง
ลิดออกเหรอคะ อ๋อ อันนี้เขาแตกใหม่ค่ะทุกคน นะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ดอยเซตโต้นะคะ ทุกคนกุหลาบสีม่วงนะ ดอกใหญ่มากค่ะ เป็น น่าจะเป็นตัดดอกใช่ไหมคะ
ใช่ตัดดอก
ตัดดอกนะคะ อันนั้นคือ Shadow of the Moon ค่ะ นะคะ ออกดอกเป็นพวง มีตูมเยอะเลยค่ะ อันนี้คือเคสนะคะ ทุกคน เคสค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อะไรนะที่เราจะพาดูเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เขาบอกบานทนมากค่ะ พี่เขาบอกบานทนแล้วสวยนะคะ อันนี้คือเขาโทรมแล้วนะคะ ก็คือฟิลเลอร์ค่ะ ชื่อฟิลเลอร์นะคะ นี่กำลังมีใบ เป็นเชื้อรา เห็นบอกว่าเป็นเชื้อราก็เลยริดออกหมดเลยนะคะ ก็มีใบใหม่แตกมาเนาะ นี่ค่ะที่ได้อยากได้แต่ยังไม่ได้เลย ก็คือต้นนี้แหละค่ะทุกคน เลอเชียนบลูนะคะ เป็นชมพูอมม่วงๆนิดนึงอ่ะ สวยดีนะ แล้วก็ดอกเยอะค่ะ เนี่ยค่ะ ใบก็สวยนะ
จ้าฟอร์มฟอร์มเนี้ยเขาไม่เคยเข้าฟอร์มแรก
หรอ
เพราะว่านี้ลากินเพราะนั้นนี้ที่ใบออกแล้วใบเพิ่งขึ้นใหม่
หรอคะ อ๋อ พี่เขาบอกว่าเป็นเชื้อราค่ะทุกคน
ยังออกไม่หมดเลย
อันนี้คือฟอร์ม ฟอร์มนี้ยังไม่ค่อยได้
ไม่ไม่สวยฟอร์มนี้ไม่สวยดอกดอกไม่ซ้อน
เออ จริงๆฟอร์ม อืม
ฟอร์มแรกอะดอกสวยมาก ดอกซ้อนแบบเยอะมากกลีบดอกอะ
อ๋อค่ะ
อันนี้กลีบไม่เยอะเลย
ก็แสดงว่าเพิ่งหายป่วยเนาะ
ใช่
เพิ่งฟื้นจากการป่วยนะคะ ทุกคน รอบหน้าน่าจะสวยกว่านี้เนาะ
ช่วยเซ็นมือให้หน่อยค่ะ
นะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยววันหลังจะพามาดูใหม่นะคะ เดี๋ยวครั้งนี้ไม่ได้นัดหมายพี่เขาไว้เนาะเดี๋ยวครั้งหน้าแบบ
ให้มันแปลกเยอะกว่านี้
ช่วงที่กุหลาบสวยๆเดี๋ยวด้าจะพาทุกคนมาชมสวนใหม่อีกครั้ง อันนี้มิรันดาค่ะทุกคนสวยมากเลย นี่ค่ะ
หยิบหยิบเยอะกว่านี้อีกได้ถ้าสมบูรณ์อ่ะ
หน้าฟูฟูหน้าฟูฟูนะคะ
เนี่ยถ้าหน้าเขาแบบเต็มอ่ะ
เออใบสวยเนาะอันนี้คือเป็นเชื้อราแล้วก็ริดออกหมดเลยใช่ไหม
ใช่ลิดออกเนี่ยขึ้นมาเนี่ยเริ่มขึ้นมาใหม่
โอเค แล้วได้ฉีดไตรโคเดอร์มาไหมคะไม่ได้ฉีดเลยนะคะทุกคน
ไม่ไม่ฉีด
แต่ว่ารดน้ำเร็วค่ะถือว่ารดเร็ว <laughs> เพราะว่าด้ารดเย็นกว่านี้นะคะทุกคน นี่ก็สวยนะคะถ้าเกิดยังยังไม่บานเต็มที่เนาะอันนี้คืออะไร
ใช่ใช่ตอนที่เขาบานแบบบานนั้นเต็มที่เขาจะสวยมากเลย
สีม่วงเหมือนกัน Princess Kaori นะคะอันนี้
หอมด้วย
เออเดี๋ยวครั้งหน้ามาดูดีกว่าเนี่ยตูมเริ่มมาแล้วค่ะทุกคนประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะ
อันนี้ก็อยากจะบอกว่าอันนี้เพิ่งขึ้นใหม่เพราะว่าลาเหมือนกันลาบุก
อ๋อโดนเชื้อรา
เป็นเป็นเป็นกิ่งอย่างนี้เลยด้าเป็นอย่างนี้เลยเป็นแบบมีแต่ก้างอ่ะอันนี้ใบเพิ่งขึ้นนะนี่เห็นไหม
หรอ อืมเนี่ยค่ะทุกคน
นี่เห็นไหมเนี่ย
พอริดใบออกแล้วพอเขาแตกใหม่เขาก็จะสวยแบบนี้นะคะ
อืม ใบลา
อืมเนี่ยค่ะ
ขึ้นเต็มต้นเลย
ริดออกเลยแต่ก็ไม่ได้ฉีดไตรโคเดอร์มาใช่ไหมโอเค
ไม่แล้วดอกเขานะไม่สมบูรณ์ดอกเขาแค่เนี้ยตอนนี้เขาบานอ่ะ
อืม โอเคค่ะส่วนอันนี้ดูอันนี้อีกนิดนึงค่ะ นี่ค่ะทีโรสมาโซระนะคะทุกคน
มาโซลาก็อยากจะบอกว่าอันนี้ก็ลากินน้ำเหมือนกันค่ะเพิ่งนิดดอกนางทิ้งอ่ะที่ว่าสามสิบตุ้มอ่ะ
อืม เหรอคะ
ใบลาบุก
อ๋อนี่ค่ะทุกคนมาโซระนะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้พาชมสวนแค่นี้ก่อนนะคะ ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ